มอเตอร์ไซค์ไทยจ่อขึ้นอันดับ สาม ของโลก มูลค่าส่งออกสูงที่สุด สุดยอด ออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุข ค้นพบสิ่งใหม่ อาหารพิเศษกับคนพิเศษ เพื่อคนที่คุณรัก ไม่ว่าเหตุผลทางการเงินของคุณจะคืออะไร ความสุขของคุณก็คือความสุขของเรา รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์ จำนำทะเบียน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของยอดผลิตรถยนต์ในประเทศไทยเรานะครับ ต้องบอกว่า สิบ เดือนแรกเนี่ยประเทศไทยเราผลิตรถยนต์นะฮะขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ชนิดว่าแตกต่างจากเจ้าอื่นเขาแบบอย่างเยอะเลยนะฮะ คือประเทศที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยที่สุดก็คืออินโดนีเซียนะครับ แต่ต้องบอกเลยนะฮะว่ายอดผลิตรถยนต์ สิบ เดือนแรกเนี่ยของไทยเนี่ยโอ้โหนำห่างไปเยอะมากๆเลยนะฮะ และทั้งฝั่งที่เป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะครับ ต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยสุดยอดจริงๆนะช่วงนี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่อันดับ สี่ มูลค่าส่งออกสูงที่สุดในโลกนะครับ แต่พอมาถึงปีนี้นะฮะ สามไตรมาสแรกของปีนี้นะฮะ ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นเบอร์ สาม ของโลกนะครับ อันนี้คือมูลค่าสูงสุดในโลกเลยนะครับ แม้วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงแต่ละประเด็นเลยนะครับ พามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของยอดผลิตรถยนต์ก่อนนะฮะ ขออนุญาตพูดคุยปูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่จุดไหนนะครับ เป็นยอด สิบ เดือนแรกของปี หกห้า เนี่ยถ้านับเฉพาะยอดผลิตรถยนต์นะครับ ประเทศไทยเนี่ยถือว่าผลิตเยอะที่สุดในย่านอาเซียนเลยนะครับ เพราะเราเป็นศูนย์กลางของการผลิตรถยนต์อยู่แล้วนะครับ การผลิตรถยนต์ในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็นนะครับใช้ในประเทศนะครับ แล้วก็ส่งออกนะฮะ ณ ปัจจุบันเนี่ยยอดผลิตอยู่ที่ประมาณนะครับเกือบเกือบหนึ่งล้านหกแสนคันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเป็นยอดที่สูงที่สุดนะครับในย่านอาเซียนเลยนะครับ ทีนี้พามาไล่เรียงนะครับว่าทางด้านของอาเซียนแต่ละประเทศเนี่ยเขามียอดผลิตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อันนี้จะพาไปค่อนข้างจะเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ แยกเป็นประเทศเลยนะฮะ พามาดู ห้า อันดับแรก ฟิลิปปินส์นะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยสิบ เดือนแรกนะครับอยู่ที่อันดับ ห้า ยอดผลิตอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสาม คัน ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของฟิลิปปินส์เองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะนิยมทางด้านของมอเตอร์ไซค์มากกว่าว่าอย่างนั้นนะครับ รถยนต์อาจจะมีผลิตน้อยสักนิดหนึ่ง แต่ทีนี้มาดูเจ้าถัดมานะครับ ประเทศถัดมาเนี่ยคือเวียดนามอยู่ที่อันดับ สี่ ผลิต สิบ เดือนแรกนะครับมากถึง สามแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย คันนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยโตนะฮะ เห็นว่าผลิตอยู่ที่ สามแสน คัน แต่ถ้านับดูนะฮะ มูลค่าของการผลิตเพิ่มเนี่ยฮะ เวียดนามเนี่ยถือว่าโตพอสมควรมากๆเลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่อันดับ สาม นะครับ อันดับ สาม นี้ก็คือมาเลเซียนะครับ ถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะครับมาเลเซียเนี่ยสิบ เดือนแรกนะครับ มียอดผลิตมากถึงนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง คันนะฮะ แต่ไม่ว่าทั้งด้านของมาเลเซียนะครับ แล้วก็เวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการผลิตและก็ใช้ในประเทศนะครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าส่งออกมากมายนะฮะ แต่ทีนี้มาดูเจ้าถัดมานะฮะ ต้องบอกว่าโอ้โหนี่ยอดพุ่งปี๊ดเลยนะครับ ก็คืออินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆนะครับผลิต สิบ เดือนแรกเนี่ยมากถึง หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันสี่สิบหก คันนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าผลิตเยอะจริงๆนะครับแล้วก็มียอดใช้ภายในประเทศเนี่ยเยอะที่สุดในอาเซียนณปัจจุบันนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ แปดแสน คันแล้วนะฮะณปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่าส่งออกเนี่ยก็ยังอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามาดูของไทยนะครับของไทยเนี่ยสุดๆจริงๆนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยยอดผลิต สิบ เดือนแรกนะครับของไทยมากถึง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คันนะฮะโอ้โหนี่ตีสล้านหกไปเลยแล้วกันนะครับ อของไทยเนี่ย แบ่งเป็นครึ่งๆเลยนะฮะครึ่งหนึ่งคือใช้ในประเทศนะครับก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าอินโดนีเซียนะครับแต่ว่าส่งออกนี่คือว่าโอ้โหขั้นสุดเลยนะฮะนั่นแสดงให้เห็นนะครับว่ารถยนต์ที่ผลิตในไทยเนี่ยส่งออกดีแบบดีมากๆนะครับ แต่ว่ามาดูอีกฝั่งนึงนะฮะฝั่งที่เป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องบอกว่าส่งออกนี่คือโอ้โหอันดับต้นๆของโลกเลยนะฮะทางฝั่งมอเตอร์ไซค์ถ้าผลิตไทยเนี่ยนะ ส่งออกในไทยนะขออนุญาตไปปูพื้นฐานสักนิดนึงนะครับของการส่งออกนะพาไปดูปีที่แล้วนะครับก็คือปีหกสี่ มูลค่าส่งออกของไทยนะครับสูงที่สุดอันดับสี่ของโลกนะฮะ เป็นรองแค่เพียงจีนนะครับเยอรมันและญี่ปุ่นนะฮะคือมูลค่าส่งออกของไทยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับอันนี้คือหมายความว่าเราไม่ได้นับเป็นคันนะนับเป็นมูลค่าส่งออกนะครับหมายความว่ากลุ่มรถที่เป็นกลุ่มรถเล็กๆนะฮะกลุ่มอย่างอาทิเช่นกลุ่มรถหนึ่งร้อยซีซีอย่างเงี้ยต่างคนก็ต่างผลิตที่ประเทศตัวเองได้นะครับอย่างเวียดนามก็ผลิตเวียดนามนะฮะอย่างอินโดก็ผลิตอินโดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นงานรถมอเตอร์ไซค์นะประกอบในไทยนะฮะต้องบอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยอยากได้มากๆและประเทศไทยเองนะฮะเนี่ยฮะฮาร์เลย์ก็มี บี เอ็ม ก็มีนะฮะ Triumph ก็มีมีแต่แบรนด์ที่มีมูลค่าสูงๆเท่านั้นต่อคันนะฮะ อ่าแล้วมาดูปีนี้นะครับปีนี้ต้องบอกว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยยังไม่ครบปีนะฮะตัวเลขก็อาจจะยังไม่สรุปชัดเจนนะฮะแต่มาดูแค่เก้าเดือนคือสามไตรมาสแรกเนี่ยของไทยผลิตไปแล้วนะฮะ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คันนะครับอ่าถ้านับเป็นคันเนี่ยมูลค่าบวกเพิ่มขึ้นไปนะฮะถ้านับเป็นคันนะครับบวกเพิ่มขึ้นไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแต่ว่าเขาก็แบ่งเป็นสำเร็จรูปนะฮะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนคันนะครับกับที่เป็นชิ้นส่วนประกอบนะฮะอ่าคือในไทยเนี่ยเราต้องอธิบายแบบนี้นะฮะรถบางยี่ห้อเนี่ยก็ประกอบในไทยอย่างเดียวนะฮะคือเอาอะไรมาจากต่างประเทศนะครับแต่ของไทยเองในชิ้นส่วนที่ผลิตของไทยเนี่ยก็ส่งออกไปต่างประเทศเหมือนกันนะฮะเพราะว่าหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์ระดับโลกนะฮะก็ต้องใช้อะไหล่จากไทยนะเพราะไทยถือว่าเป็นฐานการผลิตไม่ว่าจะเป็นประกอบทั้งคันนะฮะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไรพวกนี้นะฮะคือไทยอยู่ในวงการยานยนต์นี่ถือว่าดีขั้นสุดเลยนะฮะ ทีนี้มาดูเรื่องของประเด็นถัดมานะครับเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับทางด้านของประเทศไทยเราเนี่ยคือมีความเชื่อมั่นนะฮะทางด้านของคุณภาพฝีมือเทคโนโลยีต่างๆนะครับคือต้องพูดภาษาบ้านๆอย่างเงี้ยนะฮะคือใครที่ขับรถที่ผลิตไทยอ่ะขับไปไม่อายคนแน่นอนนะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถผลิตไทยเนี่ยมีแต่แบรนด์เจ๋งๆทั้งนั้นนะครับอ่าแล้วก็ทางด้านของความเชื่อมั่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของลูกค้าเนี่ยคือชื่นชมหมดแล้วคือขับรถไทยดีแล้วนะครับทางเจ้าของยี่ห้อเองนะฮะเจ้าของแบรนด์เนี่ยคือผู้ผลิตของต่างๆนะก็มาลงทุนในไทยให้เป็นคนผลิตให้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่มีมากขึ้นต่อเนื่องนะครับ และหลายท่านอาจจะคิดนะฮะเอ๊ะของประเทศไทยเนี่ยค่าแรงถูกไหมนะฮะจริงๆค่าแรงประเทศไทยก็ถูกนะครับแต่ถ้ามองเรื่องของกลุ่มยานยนต์นะฮะกลุ่มยานยนต์เนี่ยเรียกว่ากลุ่มที่ใช้ skill นะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับค่าแรงขั้นต่ำกันแล้วครับส่วนใหญ่โอ้โหได้รับกันเยอะๆนะฮะอันนี้แค่ผลิตเองก็ถือว่าได้รับเยอะแล้วนะครับแต่ไปดูทางด้านของโบนัสนะโอ้โหบางคนก็ได้ห้าเดือนบางคนได้แปดเดือนที่ต้องว่าสุดยอดจริงๆสำหรับช่างประเทศไทยแรงงานประเทศไทยนะฮะ อ่าแล้วก็มาดูประเด็นสุดท้ายนะครับที่พามาดูวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของรถ อี วี ซึ่งรถ อี วี เนี่ยปัจจุบันประเทศไทยเรามีการลงทุนเยอะอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ทางด้านของการส่งออกยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะฮะเพราะว่าเป็นปีแรกๆนะฮะบางเจ้าก็มาแต่ยังไม่ได้สร้างโรงงานด้วยซ้ำนะครับเอาจริงในโรงงานที่อยู่ในไทยเนี่ยณปัจจุบันก็มีไม่กี่ที่เท่านั้นนะครับที่ผลิตรถ อี วี ได้ แต่ในอนาคตนะฮะอันนี้การซิ่งคาดการณ์โดยผมเองนะ คาดว่าน่าจะมีการส่งออกจำนวนมากนะครับอันนี้คือต้องบอกว่าจำนวนมากเลยนะเพราะว่าอย่าง บี วาย ดี เนี่ยโอ้โหก็เตรียมจะตั้งโรงงานในประเทศไทยนี่ก็ต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลยนะฮะอ่าแล้วก็ถ้าผลิตนะฮะเอาไทยเป็นฐานการผลิตเนี่ยสักหน่อย บี วาย ดี ก็ต้องส่งออกไปนะฮะทางด้านของภูมิภาคอาเซียนและกลุ่มนี้แน่นอนนะครับ ยอดส่งออกของไทยเองเนี่ยก็จะโตขึ้นอย่างมากแน่นอนนะฮะ อ่าคือต้องบอกงี้นะฮะปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ช่างนะฮะยี่ห้อจีนยี่ห้อฝรั่งยี่ห้อญี่ปุ่นนะฮะถ้าพูดว่าผลิตไทยเนี่ยทางการเลสซิ่งเนี่ยเชื่อมั่นหมดนะฮะเนี่ยฮะอย่าง เอ็ม จี อย่างเงี้ยอ่าเรามองว่าแบบเอออาจจะติงๆเขาได้นะว่าเป็นแบรนด์ทางด้านของจีนมานะฮะแต่พอมาประกอบที่ไทยก็เห็นคุณภาพที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะฮะทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นนี่หายห่วงแน่นอนนะครับว่าผลิตออกมาเนี่ยถ้าเรื่องคุณภาพนะฮะดีแน่นอนนะครับแต่เราอาจจะไปแบบ ติมั่งนิดๆหน่อยๆเรื่องของออปชันนะฮะอาจจะขาดขาดเกินๆนั้นก็แล้วแต่เรื่องของราคาเรื่องของวิธีการผลิตและจัดจำหน่ายของผู้ประกอบการเขานะครับแต่ที่ต้องบอกว่าโอ้โหสุดๆจริงๆก็เป็นทางด้านของแบรนด์ Ford ที่อยู่ในไทยนี่แหละฮะไอตัวหน้าตาอย่างนี้นะครับผลิตไทยจะส่งขายทั่วโลกเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆอันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ